Happy birthday to you. อ้าว สวัสดีครับเด็กๆ แม่ วันนี้นะครับโกก็มาฉลองวันเกิด แต่กว่าจะเป่าเค้กได้เนี่ยก็ต้องทำธรรมเนียมฝรั่งก่อนก็คือการขอพรหรือว่าหวังว่าเราอยากจะได้อะไร ซึ่งศัพท์คำนี้นะครับก็คือคำว่า wish W I S H wish นะครับ ตัวนี้แปลว่าความหวังใช่ไหมครับ ทีนี้วันนี้ครูโอ๊ตจะมาสอนเด็กๆ ในเรื่องของความหวังว่ารูปแบบการใช้คำว่า wish เนี่ยแบ่งไปได้กี่ประเภท ซึ่งครูโอ๊ตจะบอกได้เลยครับ มีทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกันง่ายๆครับสำหรับประเภทแรกครับคือ wish ที่เกี่ยวกับเรื่องของ present หรือว่า future นะครับ เป็นการหวังในปัจจุบันหรือหวังในอนาคตที่ไม่เป็นจริง หรือยังไม่เกิดขึ้นจริงครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยครูก็จะใช้รูปแบบหรือโครงสร้างคือ I wish บวกด้วย subject แล้วก็บวกด้วย verb ช่องสองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า I wish I passed the exam แปลว่าอะไรครับ แปลว่าฉันหวังว่าฉันจะสอบผ่าน ทีนี้เนี่ยดูคำว่า pass ตรงนี้นะครับ เป็น past tense ถูกไหมครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันเกิดขึ้นในอดีตนะ แต่เป็นการบอกบอกว่าเราอะคาดหวังในสิ่งที่มันยังไม่เกิด อาจจะเกิดก็ได้หรือไม่เกิดก็ได้ เราเลยใช้ verb ช่องสองเข้ามาก่อน แปลว่าฉันหวังว่าฉันอยากจะสอบผ่าน ต่อมาครับ ถ้าครูบอกบอกว่า I wish I were in America now แปลว่าอะไรเอ่ย I wish I were in America now โอ้โห ตัวนี้ก็แปลว่าครูโอ๊ตเนี่ยหวังว่าอยากจะอยู่ประเทศอเมริกาตอนนี้ไง เพราะตอนนี้ประเทศไทยมันร้อนร้อนจริง ๆ เลยนะครับครูโอ๊ตจะพูดคำว่า I wish I were in America now เห็นไหมครับว่า were ตัวนี้ไม่ได้บ่งบอกถึงอดีต แต่เป็นบ่งบอกถึงสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง หรือว่าเป็นสิ่งที่ unreal นั่นเองครับ ต่อมาถ้าครูโอ๊ตบอกบอกว่า I wish I had a very nice car. I wish I had a very nice car ก็แปลว่าโอ๊ตหวังอยากจะได้รถเจ๋งๆ รถดีๆ สักคันหนึ่งเลย ซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่มีครับผม เอาล่ะ นี่คือ wish แบบแรกนะครับ เป็น wish ที่แสดงถึงความเป็นปัจจุบัน หรือในอนาคตที่มันยังไม่ได้เป็นจริง รูปประโยคของมันก็คือ subject บวก wish บวก subject แล้วก็บวก verb ช่องสองครับ ต่อมาเรามาดูคำนี้กันดีกว่า ถ้าเกิดว่าเป็น wish แบบที่ สอง จะเป็นแบบไหน wish แบบที่ สอง มันจะเป็นลักษณะของการพูดถึงอดีต ที่ผ่านมาแล้ว แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนมันได้ เกิดความรู้สึก regret หรือว่าเสียใจ สิ่งตัวนี้นะครับสำหรับ wish ตัวนี้นะครับ รูปแบบของมันก็ง่ายครับ ถ้าเกิดปัจจุบันเราผลักไปเป็น verb ช่อง สอง ถ้าเป็นอดีตเราผลักไปอีกหนึ่งขั้นเป็น past perfect tense ดังนั้นรูปแบบหรือโครงสร้างของ wish แบบที่ สอง หรือเป็น wish ที่แสดงในเรื่องของความเสียใจที่ไม่ได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในอดีตก็คือ subject บวก wish บวก subject บวก had แล้วก็บวก past participle หรือว่า verb ช่อง สาม นั่นเองครับ เอาล่ะ ลงมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างแรกคือคำว่า I wish I had passed the exam. <laughs> I wish I had passed the exam แปลว่าอะไรครับวันนี้ ก็แปลว่า ฉันนะนะ หวังเสียดายจังเลยอ่ะอยากจะผ่าน อยากจะสอบผ่าน แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าตอนนี้ครูโอ๊ตสอบผ่านไหม ถูกต้องไม่ผ่านครับ เพราะว่าเราเห็นว่ามันเป็น had บวกด้วย past participle หรือว่า had บวก verb ช่อง สาม แสดงว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้แล้ว มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับคำว่า I wish I had gone home early. I wish I had gone home early แปลว่าโห เสียดายจังเลยอ่ะรู้เงี้ยน่าจะกลับบ้านเร็ว เพราะว่าโอ้โหตอนนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่พาออกไปทานข้าวข้างนอก เหลือครูโอ๊ตไว้คนเดียว ก็เลยต้องมานั่งสอนคลิปแบบนี้ สังเกตครับ I wish I had gone home early แปลว่าเสียดายจังเลย ที่ฉันน่ะน่าจะกลับบ้านเร็วกว่านี้นั่นเอง ตัวอย่างสุดท้ายครับของ wish แบบที่ สาม ก็คือ I wish I hadn't eaten so much. I wish I hadn't eaten so much โอ้รู้เงี้ยไม่น่ากินเยอะเลยนะครับ สังเกตแม้ว่าเป็นปฏิเสธ เราก็จะใช้ hadn't แล้วก็ยังตามด้วย verb ช่อง สาม อยู่ แสดงว่ากินเยอะหรือกินน้อย ดูพุงก่อน กินเยอะก็เลยหวังว่าเสียดายจังเลย ไม่น่าจะกินเยอะเลยนะครับ เอาละครับ แล้ววันนี้คลิปของเราก็จบกันง่ายๆ แค่นี้ wish สองแบบ แบบแรกคือแบบพูดถึงปัจจุบันกับอนาคตเขาเรียกว่าเป็นงานมโน ยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่เราหวังอยากจะให้จริง เราก็เลยใช้ wish บวก verb ช่อง สอง แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงอดีตนะครับ หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วเราไม่สามารถไปกลับไปแก้ไขอะไรได้ เราใช้ wish บวก had บวก past participle หรือว่า had บวก verb ช่อง สาม เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราเสียดายที่เราไม่ได้ทำหรือเราไม่ได้เป็น เอาละครับสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ